Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
อ่าคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ มีรถมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นรถเบนซ์
อ่า
คันสีทอง
ใช่
หลายๆคนเนี่ยรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณอาทั้งหลาย
อืม ครับ
พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายที่รอรถอยู่นะ
ครับผม
วันนี้เรามาจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับเบนซ์สีทองนั่นก็คือเจ้าเบนซ์นะครับ W สองหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
E สองสี่ศูนย์ฟังดีๆนะ
ใช่ครับ
เป็น E สองสี่ศูนย์นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันหนึ่ง นะครับคุณผู้ชม
อ่า ใช่
อ่า เดี๋ยวให้พี่เบนซ์พาเดินชมสภาพเลยดีกว่า
เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวมาให้ดูรอบๆคันดีกว่านะฮะ
ถ่ายกันกลางแจ้งช่วงนี้กลัวโควิดนะครับ
<laughs> ต้องตากแดดบ่อยๆ
เอาแดดไว้ก่อน
อ่ะ อย่างแรกก็คือ
นะครับ
อ่า ปี สองพันหนึ่ง นะฮะเห็นแล้วนะฮะ
อ่าดับเครื่องก่อน อ่า
อันนี้จะให้ดูรอบๆคันก่อนนะ ผมให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่า
อ่า
อ่ะ คุณดูนะฮะ
อ่า
ของเขาเป็นโลโก้ที่เป็นดาวลอยนะฮะบ่งบอกนะครับ
ดาวลอยนะครับ
เอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยสวยเลยนะ ซี่ทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีหักเห็นไหมครบทุกอย่างนะฮะ
อ่า
แล้วคุณดูที่ไฟหน้าเขาดิ
ไฟใสนะ
โอ้โห โคตรใส
ดูสิ
คือใสกิ๊บเลย
ดูสิ
กิ๊บกิ๊บเลยต้องบอกว่ากิ๊บกิ๊บเลยนะฮะ
อ่า
สวยงามมากๆนะฮะ แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถเดิมๆ เดิมจริงๆ
ครับ
เดิมจ๋าเลย ทุกอย่างเดิมๆนะ
อ่า
อ่า ให้ดูสีรอบๆคันก่อนดีกว่า สีผมบอกเลยนะฮะว่าสวยทั้งคัน
หลายๆคนอาจจะเรียกว่า New Eye ในตำนาน
อ่าใช่ฮะ New Eye ตัวนี้แหละฮะไฟกลม
นี่ เลย ที่เขาเปลี่ยนเป็นโฉมไฟกลม นั่นก็คือโฉมแรกของเบนซ์ตอนนั้นนะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู
คือตัวถังของเขาอ่ะสีนะ ผมบอกเลย เอ่อ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่าสวยเลยนะ
อ่า ไฟมุมยังอยู่
ครับผม อาจจะมี
ตัวนี้เนี่ยคือตัวแพ็กเกจ
อ่ะ
Elegant นะคุณผู้ชม
ใช่อ่ะ นี่ ตรงนี้ เห็นไหม
อ่า
Elegant นี่แพ็กเกจนะฮะเห็นแล้วนะฮะ
ใช่
ทุกอย่างนะคะก็จะเป็น Elegant นะฮะ Elegant ก็คือ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นตัวเขาเรียกตัวอะไรนะพี่ก๊อฟตัวกลางเออตัวกลาง
ตัวกลางนะฮะมันจะมีคลาสสิก Elegant
Elegant อากาศ
แล้วก็อวังกาศ
อ่า ใช่ฮะ
นะครับ
คันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ คุณผู้ชมก็จะได้อะไรเนี่ย ได้พวกคิ้วโครเมียมที่ตัดนี่ บ่งบอกเป็นเอกลักษณ์เพิ่มความ
อ่า
luxury สวยๆหรูๆนะฮะ ส่วนคิ้วตรงนี้ของเขาก็จะเป็นรมดำมานะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
สวยงามนะ ผมว่าสวยงามนะ
สวยงามหมดนะ
ใช่ฮะ
อ่า
สีเสือตัวถังของเขานี่บอกเลยนะฮะว่าตัวถังของเขานี่บางๆเลยคุณดู
บางจริงๆ
ใช่
ก็คือง่ายๆว่าสีเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ต้องไปทำเลย
เพราะว่าสีเนี่ยเขาสวยอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอ่ะ
อ่ะ
ให้ดูเลย
อ่ามาดูด้านด้านฝั่งซ้ายกันบ้างนะฮะตัวถังก่อนเลยอ่ะเป็นไงคืออย่างที่เราบอกนะฮะว่าสวยจริงๆสวยทั้งคันเลยนะฮะหัวจดท้ายทุกอย่างนะต้องขออภัยจริงๆวันนี้อาจจะรถอาจจะเลอะบ้างเล็กน้อยเพราะว่าฝนมันตกเมื่อเช้า
ฮะ ฝนตกเมื่อกี้ขับมาเนี่ยดูสิ
ใช่ ใช่ฮะ
ล้อยังเลอะอยู่เลยนะครับแต่ว่าชุดสีอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็พยายามเช็ดให้แล้ว
อ่าใช่ครับผม
นะครับแต่คือรถสวยแน่นอนคุณผู้ชม
อ่าครับผมไฟเลี้ยวของเขาก็อยู่ตรงกระจกนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดิฟิล์มนะคือต้องบอกว่าบางคนอาจจะมองในกล้องแล้วมันดำจริงๆมันไม่ดำนะมันไม่ดำมาก
ครับ มันดำนะ ใช่
เห็นไหมพี่ก๊อฟเห็นว่ามันมองยังทะลุอยู่นะ
เอาง่ายๆว่าเวลาเรามองจากข้างในเนี่ยคือคุณผู้ชมสบายตาแน่นอน
สบายตาใช่แต่มองข้างนอกเนี่ยโอเคอาจจะดำคุณอาจจะเห็นว่าดำนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเรามองสบายตาอยู่แล้วนะฮะแบบนี้
อ่า นะฮะ
เราดูตัวถังทั้งคันสวยงามไหม บางๆทั้งคัน
บางๆนะครับ
ใช่ฮะอ่าลองมาดูด้านท้ายบ้าง
อ่า ด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมครับไฟท้ายนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงาม
ครับ ครับผม
นะครับโลโก้ อี สองสี่ศูนย์ ก็ยังอยู่
ครับใช่ฮะ
นะครับ ดูดาวเขา อ่าเป็นไง นะครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์นะคิ้วโครเมียมคุณดูดิคุณดูดิโอ้โหสวยกิ๊บเลยนะ
ดูสิ
สวยกิ๊บกิ๊บเลยนะโอ้อ่ะไปดูบ้านท้ายกันบ้างข้างในดีกว่า
อ่า บั้นท้ายนะครับคุณผู้ชม
ครับ อ่ะฟึบ เป็นไงโล่งๆสะอาดตานะ
อ่า ไฟตรงนี้ยังติดอยู่นะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าตัวใส่ซีดีจากโรงงาน
ของเดิม
ของเดิม
อ่าใช่ฮะแล้ว
นะครับ พรมทุกอย่างนะ
ทุกอย่างเป็นพรมโรงงานนะฮะของเดิมหมดเลยนะฮะข้างใต้ก็จะมี
อ่า นะครับ ล้ออะไร
ล้ออะไหล่นะครับแม่แรงครับผม
ครับ อ่าก็ยังอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยเคยผ่านแก๊สมา
ครับ ครับผมใช่ฮะ
ต้องบอกกันตรงๆเลยแต่ว่า
อ่า เอาออกไปนานแล้ว
เอาออกไปนานแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เชื่อ
อืม
รถใช้แก๊สมาเครื่องต้องสั่นแน่เครื่องต้องไม่ดีแน่เอามาถอดออก
อ่า ครับ อ่า
จริงๆไม่บอกคุณผู้ชมก็ได้
อ่า
แต่เราบอกว่ารถเคยใช้แก๊สมาและเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน
ใช่ครับ อ่า
สตาร์ทหน่อยสิน้องตอน
ครับ มองหน้าด้วยครับ
นิ่งๆเลยเห็นไหม
ใช่คือต้องบอกว่าการดูแลรักษาของเขานะฮะคือเขาดูแลถึงนะ
ใช่
คืออยากจะเปิดเครื่องให้ดูเลยว่านิ่งขนาดไหนนะ ดึงหน่อยครับโอเค ดูนะฮะ เครื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง แล้วนะคือไม่ใช่
อ่า
M ตองหนึ่งถ้า M ตองหนึ่งจะเป็นหกสูบยาว
ยาว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง จะเป็นเป็นหกสูบตัว V
โควี
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเครื่อง generation ใหม่กว่าตัวเก่าแล้ว
อ่าคุณผู้ชมสังเกตดูดูดูนะเวลาไปซื้อ
นะฮะ
ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์
อ่า
ถ้าเป็น สองสี่ศูนย์ วี หก
ครับ
หน้าเครื่องจะเป็นแบบนี้
อ่า
นะครับ
ครับผม
จะดูแบบเขาจะดูหรูขึ้น
ใช่
นะครับ
ใช่ครับก็คือเป็น generation เดียวกับที่อยู่ในสองหนึ่งหนึ่งตัวแรกแหละ
อ่าแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าสั่นไหม
นะฮะ นิ่ง
ดูสิ
เลย อันนี้สตาร์ทเครื่องนะ
มีสั่นไหม นี่ติดเครื่องอยู่นะ
ใช่ฮะ
ผมบอกเลยว่าเครื่องสมบูรณ์มาก
ใช่คุณลองดูความแห้งของเขาดิ
ๆอ่า
แล้วชุดสายพานสายพานของเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ
ดูสิ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
ใช่ครับใหม่กิ๊กเลยฮะ
นี่คือนิ่งๆเลย
ใช่ฮะผมบอกเลยว่าคันนี้เดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภายในต่อเดี๋ยวรบกวนน้องตอนดับ
เครื่องนิ่งมาก ไป
เอ้ย ดับเครื่องหน่อย อ่า
มาดูฝั่งซ้ายหน่อย ให้พี่ก๊อฟดูก่อน
เดี๋ยวให้ดูแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับ ลายไม้นะครับ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามอยู่ นะครับ อ่า แผงลำโพงนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ให้ดูนะชัด <coughs> เดี๋ยวพี่เบนเทสระบบไฟฟ้าเลยครับ
ใช่ฮะสักครู่นะครับแต่ผมขออนุญาตเสียบกุญแจก่อนนะ โอเคเดี๋ยวระบบไฟฟ้าครับ
อ่า
จะเป็นระบบอัตโนมัติก็คือกดทีเดียวนะฮะก็จะลงเปิดขึ้นเลยใช่ครับผม
เป็นออโต้ อ่าลงขึ้นเรียบร้อยนะครับ
อ่าใช้งานกันได้ปกตินะขออนุญาตลงอีกทีนะ
อ่า เดี๋ยวปรับกระจกไฟฟ้าให้ดูครับ
ครับผมกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะฮะซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ขวาครับ
ขวาครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ลงครับผม
สมบูรณ์นะครับ
ใช่ฮะต่อมาที่เบาะเรามาดูเบาะเบาะคือต้องบอกว่าเอ่ออยู่ในสภาพที่ดูดีและสวยนะ
อ่า อ่า
คือหนังของเขาไม่ได้แตกไม่ได้ขาดนะฮะด้ายของเขาไม่ได้ร่นนะฮะคุณผู้ชมนะฮะถือว่ายังสวยอยู่แล้วก็คือที่สำคัญเลยเบาะเขายังแน่นอยู่นะฮะ
ไม่มีขาดเลย อ่า
ทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงฮะ
เดี๋ยวผมจะเทสระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับ
ครับผม
เดินหน้า ถอยหลัง งัดขึ้น เอ้ย งัดลง เอ้ย งัดลง งัดขึ้นเนี่ย เออ มันสวย อ่า นี่ฮะ อ่า งัดได้สองแบบอ่ะ
ครับ
พนักพิง โอเค หัวหมอนครับ นี่เห็นไหมฮะ
เรียบร้อย
ลงได้ก็ต้องขึ้นได้
ใช่ฮะ
นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางคอนโซลต่อครับ
อ่าคอนโซลหน้านะคุณผู้ชมนะขออนุญาตดูในเก๊ะนะฮะในเก๊ะผมเจออะไรคุณดูนะ
อ่า
นี่
โอ้โห มีคู่มือด้วย
ใช่ฮะผมว่า ดูดิการรักษาของเขานี่ยังอยู่นะคู่มือคู่มือเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยดูดิ อ่ะเห็นไหม วิทยุทุกอย่างฮะ ครบเลยอ่ะ เขาเก็บรักษาไงใช่ฮะ
ครบจริงๆ นะครับ นี่แอดมีบินด้วย บินเคยทำมานะเนี่ย
ใช่ฮะก็คือการดูแล maintenance ของเขาฮะ
อ่า นี่ทำนี่ยอดอยู่ที่
เขาก็
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ
นะครับ ก็คือทำพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะ ตัวคอยจุดระเบิดสายหัวเทียน ซีลยางวาล์วหัวเทียน
อืม อืม
โอ้โห
หลายอย่าง
พร้อมอ่ะหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะ ก็คืออย่างที่เราบอกนะฮะ
ก็คือว่ารถผ่านการ service มาแล้ว
ใช่เขา service ถึงนะคันนี้นะฮะอ่าต่อมามาดู
อ่า
dashboard คอนโซลหน้าสวยงามนะดูนะทุกอย่างไม่แตกไม่หักนะฮะลายไม้ของเขาสวยเลยนะฮะ
อ่า
ช่องแอร์ของเดิมฮะโอ้โหลายไม้ผมว้าวมากๆเลยสภาพของเขาสวยมาก
ดูสิเงา
ใช่ครับผมวิทยุก็จะเป็นเอ่อตัวเป็นจอ pop-up นะฮะคุณผู้ชมเก๊ะ
อ่า จากไพโอเนียนะ
ใช่ ระบบเกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์ก็เป็น Elegant Package Elegant อย่างที่เราบอกนะคุณผู้ชม
อ่า
ทุกอย่างของเดิมครบนะฮะมีกล่องเก๊ะตรงเนี้ยมันจะมีช่องแอร์ด้วยก็บางคนอาจจะเรียกว่า
ก็คือ cool box
cool box ใช่ฮะ
ไม่ใช่ตู้เย็นนะ แต่ว่า
อ่า
ก็คือว่าใช้งานคล้ายๆกัน
ใช่ครับผม
ก็คือเย็นถึงแหละ
อ่าใช่ฮะ
แต่ไม่ได้เย็นเจี๊ยบ
อ่า
นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านฝั่งคนขับ
มา
ฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูตรง แผงประตูก่อนเลย นะครับแผงประตูนะครับเป็นสีเทาตัดด้วยทีมลายไม้
ครับ
ลายไม้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ใช่ฮะ
แผงลำโพงสวยงามครับ
อืม
ไม่มีแตกหัก นะครับอ่าขอกระจกครับ
ระบบไฟฟ้า ลื่นๆเลยฮะ ขึ้นลงได้ปกติครับผม ต่อมาก็กระจกปรับมองข้างไฟฟ้านะฮะ มองข้างไฟฟ้านะครับไปทางขวาครับ ซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ขึ้นครับ ลงครับ
ลงครับ
เป็นไงใช้งานได้ปกติเบาะนะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะ เอ่อคุณผู้ชมได้อะไรไหมได้หนังเดิมโรงงาน
อ่า
นะฮะสภาพก็ถามว่าผมว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมยังสวยยังถือว่าสวยอยู่นะฮะเบาะ
สวยงามครับไม่มีขาดเลย
เบาะยังแน่น
นะครับ
เบาะยังแน่นพนักพิงยังแน่นฮะต่อมา
และรถคันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าออกที่ศูนย์เบนซ์ราชครู
อืม ครับ
นี่นะครับแต่อยู่
อ่า
อ่าสติกเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่
ใช่ฮะ
นะครับ
ระบบไฟฟ้าครับพี่ก๊อฟ
ไฟฟ้าครับเดินหน้าครับ ถอยหลังครับ งัดขึ้นครับ งัดลงครับ พนักพิงครับ อ่าหัวหมอนครับ อ่าขึ้นได้ก็ต้องลงได้ครับ ครบนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะฮะต่อมาพวงมาลัยกันบ้างนะฮะพวงมาลัยของเขาเนี่ยนะฮะก็ยังหนังของเขาต้องบอกเลยว่าหนังเขาอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะ
อ่า
อ่าปุ่มของเขาก็ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะอาจจะมีแบบ
มีลอกนิดนึงคือจางๆไม่ถึงกับลอกนะ
บ้าง ครับผมใช่ฮะ
จางๆจางๆนะแค่จางเฉยๆไม่ลอกนะ
ครับ
อ่านะครับ
อ่า ต่อมานะฮะเรามาดูที่ไมล์กันบ้างพี่ก๊อฟ
อ่า
ไมล์คันนี้นะฮะวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเท่านั้น
อ่า
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะยืนยันการันตีว่าไม่ไม่มีการกรอไมล์อยู่แล้ว
ไม่มีแน่นอน
ใช่ครับคุณผู้ชมอ่ะ
นะครับ
ไฟเพดานทุกอย่างก็ติดอ่ะ เห็นนะครบ อ่ะมาดูข้างหลังกันบ้าง
เดี๋ยวพาดูด้านหลังต่อเลย ด้านหลังนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้คุณผู้ชมดูสครับเพจ
อ่ะครับผม
สครับเพจเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ทั้งหมดสี่ประตูนะคุณผู้ชมอยู่ครบหมดนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
อ่า ดูแผงประตูด้านหลังนะครับคุณผู้ชม แผงประตูด้านหลังนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับตัดด้วยทีมลายไม้
ครับ
นะครับรอยจีบเขายังอยู่ครบ
ใช่ฮะ
นะครับ ลำโพงไม่มีหัก
อืม
ไม่มีแตก เก๊ะนะครับนี่
เขียบุรี
เขี่ยบุหรี่เปิดได้
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะ ระบบไฟฟ้า
ลงครับ
ลง
ขึ้น
ขึ้น โอเค
มาอีกทีไหม
พอแล้วจะลงกี่รอบแล้วเนี่ย
ต่อมาหามาดูฝั่งด้านซ้ายผมบ้างคือต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสวยงามนะ
อ่า อ่า อ่า
ลายไม้ของเขาไม่มีแตกเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ช่องลำโพงนี่อยู่ในสภาพที่สวยเก๊กเคียบุหรี่ก็ครบดูเห็นไหมอ่าระบบไฟฟ้าเป็นไงกันบ้าง เป็นไง ลงอย่างลื่นนี่ขึ้นอย่างไวที่ดูดิดู เรียกได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะต่อมาก็มันก็จะมีแอร์แถวที่สองนะซึ่งคุณผู้ชมนี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะข้างหลังเย็นแน่นอน
อ่า เย็นแน่นอน
ใช่ฮะ
นะครับ
อ่ามาดูเบาะกันบ้างนะฮะโอ้โห เซนเซย่ามาแล้วฮะ อ่ะเรามาดูเบาะกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมอ่ะ เบาะเห็นไหมเบาะเป็นเบาะเดิมเบาะผมต้องบอกเลยว่าเบาะข้างหลังนี่สวยมาก
ครับ ครับ
นะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะหนังเป็นหนังเดิมโรงงานนะฮะแล้วก็ยังแน่นอยู่นะทั้งเบาะนั่ง
อ่า
และพนักพิงอันนี้ไม่ได้แถมใช่ไหม
ไม่แถมโอ้โหตายเลยถ้าแถมอันนี้ไป
<laughs> โอเคทุกอย่างสวยงามนะฮะ
อ่า
เท้าแขนตรงกลางก็มี เปิดฟับ เปิดได้อีกนี่
อ่า
วางแก้วได้
ครบนะครับคุณผู้ชม
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
นะครับ
แล้วก็ของเขามีนี่พี่ก๊อฟหัวหมอนข้างหลังอ่ะตอน
อ่ะ
อ่ะ
เห็นไหมฮะอ่าเอาขึ้นอีกทีนึง
ใช่ฮะ
อ่า
ขออนุญาตนะฮะอ่ะ
ต้องให้ล็อกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
มันต้องดังกึกนะใช่ถ้ามันไม่ดังกึกมันไม่ล็อกเห็นไหมมันจะดังกึก
อ่า
อ่ะขออนุญาตฮะ อ่ะเนี่ยเนี่ยพอมันล็อกมันก็แข็งแล้วเห็นไหม ไม่ลงแล้ว
ก็คือแข็งนะคือคุณผู้ชมบางบางทีอ่ะเวลาเราเราง้างมาเบาๆเนี่ยมันไม่ล็อก
ใช่ มันไม่ล็อกมันจะดังกึกมัน
ใช่ต้องมี
ใช่ฮะ
มันเป็นอย่างนี้นะมันต้องมีล็อกทุกคันนะอ่าล็อกหมดแล้วอ้าวอีกทีนึงเอาลง
อย่างเงี้ยล็อกหมดแล้ว อย่างเงี้ยล็อกหมดแล้วทุกอันละ โอเค
อ่า
อืม
โอเคนะครับสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ดีอ่ะพี่เบนซ์
ราคาผมเปิดให้แบบเอาแบบราคาไปใช้กันนะ
อ่า
คือครบถ้วนแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยเติมน้ำมันอย่างเดียว
อ่า
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นคุณผู้ชมต้องดูด้วยว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องอะไร
ใช่ครับ อ่าใช่เครื่องอะไร
ตัวนี้ไม่ใช่ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ธรรมดาที่เห็นกัน
อ่า
มันเป็นตัว สองสี่ศูนย์
อ่าใช่
เป็น วี หก จากโรงงาน
ครับ ใช่ฮะ
นะครับและก็และก็ได้ปี สองพันหนึ่ง
ครับผม
มันจะไม่เหมือนพวกปี เก้าห้า ปี เก้าหก ตัวตัวเขาเรียกว่าตัวที่ยังไม่ไม่ท็อปเท่าไหร่พวกนั้นนะครับสองเจ็ดเก้าไม่แพง
อ่า อ่าครับ ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปขับเล่นกัน
ครับ
นะครับ ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราก็นั่งอยู่ในเจ้า ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ E สองสี่ศูนย์ ปี สองพันหนึ่ง คันนี้ครับ
ครับ
อ่าให้คุณผู้ชมได้ดูนะ คอนโซล นะฮะ ภายในทุกอย่างผมต้องบอกเลยยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับคุณผู้ชม
สวยงามใช่ฮะ
ดูสิ อ่าพวงมาลัย
พวงมาลัยทุกอย่างนะฮะแล้วก็ เอ่อขออนุญาตนี่เลยดีกว่า
อ่า
คลิกดาวเลยดีกว่า
คลิกดาวเลยนะอ่าถนนกำลังโล่งนะครับคุณผู้ชม อ่าค่อยๆมานะ โอ้ยขุมพลัง วี หก
คือคือต้องบอกว่ายังไงอ่ะอัตราเร่งคือเขาไม่ได้แบบเปิดปาร์กดแล้วพุ่งพรวดเลยนะ
อ่า
แต่ของเขาก็คือแบบลื่นๆ แล้วก็ไหลสไตล์ วี หก ฟูดเวลาลอยตัวนี่คือไปได้เลย
อ่า
ยาวๆเลยนะ
ก็คือวิวัฒนาการของเขาสมัยนั้นมันยังไม่เทียบเท่ากับ
เดี๋ยวนี้ใช่ฮะ
สมัยนี้แต่ผมบอกเลยเวลาวิ่งเนี่ย <coughs> ลอยลำนิ่งๆเลย
ใช่
นะครับ
คือคือต้องบอกคือบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนนะฮะ
อ่า
ตั้งแต่พอเรากดไปเนี่ยไม่มีสะดุดเลยนะฟืดและอัตราการต่อเกียร์เปลี่ยนสองสามสี่ก็คือลื่นๆ
อ่า
ไม่ได้สะดุดจนรู้สึกอะไรว่ามันมีปัญหาอะไรเลยนะ ก็คือเรียกได้ว่ามันนิ่มอ่ะ
อ่า
การต่อเกียร์นะฮะ
ก็คือเบนซ์ก็คือเบนซ์แน่นอนอ่ะมันนิ่มจริงๆนะคุณผู้ชมและได้เงียบด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
อ่ามาถึงช่วงล่าง คุณดูนะในคอสะพานนี่ทุกอย่างนะฮะ
อ่า นี่คือสะพานนะ
ใช่ฮะ คือทุกอย่างนี่ผมบอกเลยว่า
จำ
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ช่วงล่างตัว E ของเขานี่นิ่มนวลอยู่แล้วนะ
อ่า
อ่า เป็นไง นี่อีกระบบหนึ่งนะฮะ เป็น cruise control นะ อยู่ตรงก้ามมือ นี่ผมโยกขึ้นนะ แค่โยกขึ้นเท่านั้นนะ เท้าผมก็ขึ้นอยู่แล้วนะ คุณดูนะ
อ่า
มันก็จะขึ้นได้เลยนะฮะ เวลาลงแล้วก็กดลงได้เลย ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช่ฮะ
ปกติ
ที่เราบอก
นะครับแอร์เย็นครับ
แอร์เย็นด้วย ใช่
อ่า สบายสบายนะครับคุณผู้ชมดูสิ
ผมว่าขับดีนะ ช่วงช่วงล่างเขาดีเลยนะ นิ่งเลยนะ
เบาะก็สวยงามนะครับก็คือภายในคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อืม
สีด้านนอกก็ไม่ต้องไปเก็บอะไรเลย
มันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะใช่ฮะ
ใช่
แล้วก็แล้วก็ที่
สวยงาม
service มาแล้วก็หลายหมื่นนะ
ใช่
ใช่
ก็คือทำมาแล้ว
หมดแล้ว
นะครับ ตั้งหน้าตั้งตาใช้อย่างเดียว
อืม
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ